สวัสดีครับผมดีเจบอมจ๊กมกนะแล้ววันนี้นะเราทำการฉีดทุ่นลอยน้ำนะครับผมความยาวตอนนี้นะหกสิบเมตรผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เมตรหกสิบครับเรามีกี่ทุ่นไปดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับและตอนนี้นะเราทำการฉีดทุ่นนะฮะที่จังหวัดชลบุรีเราอยู่กันที่พัทยานะครับผมนะเป็นทุ่นลอยน้ำที่ทำการลอยและมาตกฝั่งที่นี่ทำการฉีดโฟม พี ยู โฟมยูนิเทนนะครับผมหลายคนนะที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดเก้า ครับผมกับผมดีเจบอมจ๊กมกราคาไม่ต้องห่วงครับถูกที่สุดในโลกแน่นอนใครอยากจะเอาทุ่นโฟมลอยน้ำนะฮะหรือจะเอาโฟม พี ยู โฟมติดต่อมาได้เลยตอนนี้งานใหญ่มากเลยนะครับนะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่ผมไม่บอกแต่อยู่ในเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ครับผมไปดูกัน ผมอยู่ด้านบนนะฮะผมอยู่ด้านบนนู้นเลยครับ ดูไปเลยนะครับนี่ครับผมอยู่ตรงนี้เลยเห็นยังฮะเนี่ยล้นเลยครับล้นเลยฮะไปดูข้างบนกันเลยครับผมมา มาเลยครับผม ไปนะครับ นี่ครับ นี่นี่ฮะผมครับผมครับครับครับ ผมครับ นี่ครับเราต้องอัดให้เต็มนะฮะเราต้องอัดให้เต็มนี่นี่เนี่ยความหนาแน่นของโฟมนะอยู่ที่สามสิบห้าเท่าครับท่านผู้ชมครับสามสิบห้าเท่าอยู่ตรงนี้และบอกไว้เลยว่างานนี้งานใหญ่มากเลยนะครับผมนะดูความยาวของโฟมครับไม่ไม่ใช่ความยาวของทุ่นนะครับผม อย่าลืมครับติดต่อมาเลยนะกับบริษัทธนะบอมนะครับผม ไม่ทันฉีดนะครับผมนะต้องทำความสะอาดก่อนนะครับนะฝากด้วยนะครับนะหลายคนที่ต้องการทำการฉีดทุ่นลอยน้ำนะครับผมและโฟมตอนนี้นะครับแต่ละทุ่นเริ่มทำการฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับและบางที่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับเราต้องทำความสะอาดก่อนฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะหรือ add ไลน์มาที่ ที จี เจ็ดเก้าแปดเก้า สวัสดีครับ